จ๊ะเอ๋ หลบอยู่นี่นี่เอง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนดูทั้งสองท่านเลยนะคะ สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้น้องช้างของเราด้วยนะคะ สวัสดีคนดูทั้งสามท่านค่ะ สวัสดีคนดูทั้งสี่ท่านเลยนะคะ สวัสดีคนดูทั้งสองท่านค่ะ วันนี้มาอัปเดตพังแม่เงินนะคะ สวัสดีคนดูทั้งสองท่านเลยนะคะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องช้างของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาอัปเดตพังแม่เงินนะคะ หลังจากที่มาอยู่ที่นี่ได้ก็ประมาณอาทิตย์กว่าแล้วนะคะ 7 วัน 8 วัน 9 วันแล้วค่ะ สวัสดีคนดูทั้งสองท่านเลยค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณ 3 โมงนะคะ สวัสดีคนดูทั้ง3ท่านเลยนะคะ บรรยากาศช่วง3 โมงเย็นนะคะ ก็ไม่มีแดดนะคะ ก็จะครึ้มๆนะคะ สวัสดีคนดูทั้ง4ท่านค่ะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องช้างของเราด้วยนะคะ วันนี้มาอัปเดตพังแม่เงินค่ะ วันนี้ก็พังแม่เงินนะคะ ผสมพันธุ์ไปแล้วก็ประมาณ4ครั้งแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณแม่ปุญญาดาค่ะ ก็ตอนนี้น้องผสมไปแล้ว4ครั้งนะคะ ก็2วันแล้วนะคะที่ เมื่อวันก่อนกับเมื่อวานนะคะ ก็วันนี้อีก1วันนะคะ
1 สัปดาห์พอดี
ก็ 1สัปดาห์พอดีไปเยอะ
มันขายกัน
มันบอก สวัสดีคนดูทั้ง3ท่านค่ะ ที่บอกไปแบบนั้น ไป1อาทิตย์ ไป1อาทิตย์ค่ะ1อาทิตย์ค่ะคุณแม่พ่อควานว่าวันนี้1อาทิตย์พอดีค่ะ
น่าจะครบอาทิตย์พอดี
วันนี้ครบ1อาทิตย์พอดีนะคะ ก็พังแม่เงินผสมได้แค่4ครั้งเองนะคะ ก็4เองเหรอคะคุณแม่ 4เองเหรอคุณแม่2วันแล้วนะคะ ผสมไม่ได้นะคะแล พังแม่เงินจะไม่ยอมแล้วนะคะ คุณแม่ก็ได้แค่4ครั้งเองนะคะ เพราะว่า
โอ้จากนั้น โอ้คนไทยหลังที่โอ้ยยมเลยไอ้คนอยู่ไอ้ที่ยังมาเป็นอย่างนี้
อ๋อ
เนาะ
เอาไก่โปเหรอเนาะ
พวกนางมันก็ไปโอ้ยเรื่องนั้นเขาจะต้องนอนมันไม่เจ๋งไม่ทุกแม่เนี่ย ถ้าเป็นสติไปแต่ไม่เป็นยังไงบ้างไงแต่ไม่ยุ่งก็เป็นกันดี โอ้ที่ไปจนกว่านั้นเป็น
ไอ้บอกอีกแล้ว
เนาะเขาบอกจีละเขาจีเรื่องอย่างว่าลูกเอาไปตัดคนมาต้องมาว่าจีเรื่องไทยนี่ ตัวโน้นเนี่ย
คุณแม่บอกว่าเอาให้มั่นใจนะค่อยกลับ คุณแม่ความเอามั่นใจไม่ได้นะคะ คุณแม่ก็
ปล่อยเป็นธรรมชาติของเขานะครับ
ประมา ณ 3-4 เดือนนะคะ เราถึงจะรู้ว่าเขาติดหรือไม่ติดนะคะ เพราะว่าจะอยู่ถึง 3-4 เดือนก็ไม่ได้นะคะ ว่ามันนานไปนะคะ
ไปกลับมันค่อนข้างลำบากนิดนึงนะครับเนาะ ไกลครับผมไกลพอสมควร
ก็ทาง ช้างตัวผู้นะคะ เราผสมไป1งวดเนาะ แล้วก็ถ้า3เดือนไม่ติดเรามาซ้ำได้นะคะ เขาก็จะไม่คิดเงินนะคะ คุณแม่เขาก็จะไม่คิดคะแนนนะคะ ก็ มาซ้ำครั้งที่2ได้นะคะ
ขึ้นมาเลย
ดอกหว้า ก็ตอนแรก ครั้งที่แล้วที่น้องติด น้องกวักนะคะ7ครั้งนะคะ ตอนนั้นทับได้7ครั้ง แต่ว่าก็ ตอนแรกว่าจะทับแค่7ครั้งนะคะ คุณแม่ แต่ว่าน่าจะได้ แค่4ครั้งเนี่ยแหละค่ะ ตอนน้องกวักเงินก็ได้7ครั้งนะคะ ใช่ค่ะคุณแม่ก็ถ้าไม่ติดก็มาซ้ำครั้งที่2ได้นะคะ ประมาณ3-4เดือนนะคะ ถ้า ดูว่าน้องไม่ติดก็ซ้ำได้นะคะ ซ้ำเขาก็ไม่ได้คิดคะแนนเพิ่มนะคะ ก็เสียแค่เวลามานะคะ กับค่าเดินทางนะคะ ผลไม้ยังไม่ได้ขายนะคะ เดี๋ยวกลับไปก่อนนะคะ ก็จะรอดูอีกสัก 2-3 วันอีกนะคะ ค่ะประมาณอีก2วัน3วันนะคะ คุณแม่ รอดูก่อนค่ะว่าจะกลับวันไหนนะคะ ตอนนี้ก็รอ พ่อพันธุ์มานะคะ กำลังจะมาประมาณ 3:30 ตอนนี้ก็3 โมงกว่าแล้วนะคะ
ทำให้จุดไปที่ได้แล้วเรา จะช่วย ได้แล้ว
เออ ปอกกันหน่อย ดูหรอบอก ไม่ได้หอยไม่หนูฟอง ได้หอย ได้เอาตู้หรือวะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนดูทั้งสี่ท่านนะคะ แม่เงิน หันหน้ามาทางนี้สิ หันตูดให้แล้วนะคะ ก็ภาวนาให้เป็นอย่างนั้นเหมือนกันนะคะคุณแม่ ก็ไม่ได้จะติดง่ายๆนะคะคุณแม่ ติดยากนะคะ ไม่หรอกค่ะ ตู้หรอบอก สวัสดีคนดูทั้งสี่ท่านค่ะ วันนี้ก็ครบ1 อาทิตย์พอดีนะคะที่มาอยู่ที่นี่นะคะ ครบ1 อาทิตย์พอดีค่ะ ก็ในดับบัตรไอ้หอยนะ อีมัดบนฟอง ไม่เห็นแม่ๆเข้ามาเม้นเลย สวัสดีคนดูทั้งสี่ท่านเลยนะคะ สวัสดีคนดูทั้งหกท่านค่ะ น้องโดมเป็นไงบ้างพ่อควาน
ก็รีบไปกลับ ทับเสร็จเรียบร้อยก็กลับไปดูน้องโดมต่อครับผม วิ่งไปวิ่งมาวันหนึ่งก็2-3 รอบนะครับ2 รอบ
น้องโดมสบายดีนะคะ แม่บอกว่าถ่ายคลิปให้ดูหน่อย
น้องโดม
อืม พอดีพ่อควาน วิ่งไปวิ่งมานะคะ ก็ที่สวนกับที่นี่ก็ห่างกันหลายกิโลอยู่นะคะ ห่างกันพอสมควรอยู่ค่ะ ช่วงนี้ก็ฝนตก เกือบ ทุกวันเลยก็ว่าได้นะคะ เมื่อคืนก็ตกนะคะ ที่บ้านตกนะคะ แต่ที่น้อง ที่พังแม่เงินอยู่ไม่ตกนะคะ แต่ที่แคมป์ตกอยู่นะคะ ฝนเมื่อคืนแล้วก็ตอนเช้าก็ตก แต่ตกไม่แรงนะคะ แต่ที่นี่ไม่ตกนะคะ เสียงมาวะ
อันนอก ลบลบ
ที่ไอหนึ่งโปรวันเดอฟอง
ประมาณนี้
กี่ไปอยู่ สวัสดีคนดูทั้ง6ท่านค่ะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้น้องช้างของเราด้วยนะคะ เมื่อกี้ก็ครึ้มๆนะคะ ตอนนี้ก็แดดออก จ้าเลยนะคะ ตัวโอเคบอลตัว สวัสดีคนดูทั้ง5ท่านเลยนะคะ เดี๋ยวรอพ่อพันธุ์มาก่อนนะคะ ก็รอลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะ ว่าน้องจะติดหรือไม่ติดนะคะ ลุ้นๆไปกับแม่ควานพ่อควาน แม่ควานก็ลุ้นเหมือนกันนะคะ ก็ใช้เวลา 3-5 เดือนนะคะ แต่ถ้าเป็นท้องแรกก็ 2 เดือน 3 เดือนก็ 3 เดือนถึง 5 เดือน ถ้า เขาจะมีตรงเต้านมนะคะ ถ้าเป็นช้างแรกนะคะ เราก็จะจับ มันก็จะเป็นก้อนๆนะคะ ขึ้นข้างหนึ่งก่อนนะคะ แต่ถ้าก้อนนั้นขึ้น 3 เดือนขึ้นขึ้นขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ถึง 5 เดือน โดยที่ก้อนนั้นไม่ยุบลงก็แสดงว่าน้อง ติดนะคะ น้องนมของช้างก็จะเริ่มใหญ่ พอได้สัก 1 ปีมันก็จะใหญ่ ตึงนะคะ ตึงแบบเราสามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าว่ามันตึงชี้นะคะ หัวนมชี้ได้นะคะ แต่ถ้าเป็นช้างเคยมีลูกมาก่อนนะคะ เขาก็จะมีเต้านมอยู่แล้วนะคะ มันก็จะมองยากหน่อยนะคะ ก็ใช้เวลาอยู่ประมาณ 5 เดือน 3-5 ถ้าเป็นช้างแม่แรกก็จะเร็วหน่อยนะคะ ถ้าเราจับเป็นก้อนสัก 2 เดือน 3 เดือนมันก็จะขึ้นนะคะ ทีนี้เราสังเกตอีกสัก 4 เดือน 5 เดือน พอ 5 เดือนแล้วก้อนมันไม่ลดลง มันก็ขยายขึ้นขยายขึ้น ก็แสดงว่าน้องติดลูกนะคะ แต่ถ้า ช้างเคยมีลูกแล้วก็จะสังเกตนาน 5 เดือนถึง 1 ปีนะคะ ถึงจะแน่ชัดว่าน้องติดจริงๆ ก็จะสังเกตที่เต้านมเหมือนกันนะคะ ถ้า 5 เดือนแล้ว หัวนมตั้ง เราก็จะสังเกตดูถ้าหัวนมตั้งแล้วก็จะมีก้อนเหมือนกันนะคะ ก็จะสังเกตดูนะคะ
จะตัวไม่เป็นอะไร ก็ งอยนะครับยังไม่พัดช่วงต้นเลยต้นนี้
เดี๋ยวพ่อพันธุ์มาแล้วนะคะ นู่นนะคะไกลๆเห็นไหมคะ
มียังน้ำยังมันย่อยๆออกมาไหม น้ำยังย่อยมาจุ๊บ
ดะเชื่อเตี่ยเด้
น้ำเก้า
ดะเชื่อเตี่ยหอยหรอ นู่นนะคะพ่อพันธุ์ของเราอยู่ไกลๆนู่นนะคะ
ไปหาเกาะเจียงไปเกาะข้างเกาะเจียงไปดูไม่เจอ ข้างเราคือข้างเรา
เดี๋ยวเราจะมาดูไกลๆนะคะ แอบดูนะคะ พังแม่เงินเดินไปหาแล้วนะคะ สวัสดีคนดูทั้ง6ท่านค่ะ น้องโดมไม่ร้องหาแม่เงินแล้วนะคะ จะร้องแค่ช่วงวันสองวันแรกนะคะ วันแรกยังไม่เท่าไหร่นะ วันที่สองนะคะ ก็จะรู้ไอ้หายไปไหนนะ ทีนี้พอวันที่สามก็รู้แล้วว่าไม่อยู่ <laughs> ก็ไม่ร้องนะคะ ค่ะสัญชาตญาณช้างนะคะ เราให้เขาผสมแบบธรรมชาตินะคะ คือเราไม่ได้ไปจับเขามัดหรือผูก ผูกขาผูกอะไร ทีนี้ถ้าให้เขา รักกันชอบกันโดยธรรมชาตินะคะ ถ้าเขาผสมพันธุ์ได้กี่ครั้ง ถ้าเขาพอก็แสดงว่าเขาไม่เอาแล้วนะคะ แต่ถ้าแบบนี้นะคะ คุณแม่ถ้าเห็นตัวผู้มาเขาหันหลังให้ ก็แสดงว่าเขายังยอมอยู่นะคะ ยัง ไอ้นี่อยู่นะคะ แต่ถ้าเขาผสมไปได้สัก5 6 7 8ครั้งหรืออะไรอย่างนี้แสดงถ้าตัวเมียเขาแบบพอ เขาก็จะไม่ให้นะคะ ถ้าเขารู้สึกว่าพอแล้วอย่างเงี้ยค่ะ แม่ควานก็กลัวเหมือนกันนะคะ จะไปแอบอยู่ไกลๆ
มันแตกมัน
ค่ะคุณแม่ พ่อพลายอยู่กับสวนนงนุชนะคะ แต่ก็ตอนนี้ก็ไม่มีแขกไม่มีอะไรนะคะ แต่ว่า ก็ต้องรอเวลาเลิกงานนะคะ ไม่มีแขกแต่ก็ยังแบบ ไปสแตนบายอะไรอย่างนี้อยู่นะคะ เป็นของช้างของเราเองนะคะ แต่ว่าเราไปทำงานที่สวนนงนุชนะคะ เขาก็จ่ายเงินเดือนเราเหมือนที่แม่ควานอยู่สวนเนี่ยแหละค่ะ ก็วันนี้ก็พอแค่นี้เนาะคุณแม่เนาะ ตอนนี้เขาก็จะเริ่มกิจกรรมกันละ ก็ขอบคุณ นะคะ วันนี้มาไลฟ์แป๊บเดียวนะคะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ